คุณแตงเนี่ยเจอคุณทิศเนี่ยครั้งแรกเนี่ยเป็นยังไงอะที่เจอครั้งแรกตอนเป็นพระนะ
รู้สึกสง่างามอะค่ะเพราะอยู่ในผ้าเหลืองใครก็ดูสง่างาม
เราก็เกิดการปิ๊งไอเดีย
รู้สึกแบบหุ้ยพระรูปนี้ น่ามากเลย
เดี๋ยวจริงๆแล้วก่อนหน้านั้นคุณมีแฟนหรือยังก่อนที่
ถามเรื่องแฟนตลอดเลยอะ
ไม่มีนะฮะ
กำลังนับค่ะ
นึกว่าจะเขิน
ผมว่าน่าจะมีนะน่าจะผ่านมาแล้วมันหลวมๆยังไงไม่รู้นะ
อ้าว
อะไรหลวม
คือคำพูดอะไรเขาละหลวมไปหน่อยอะไรเงี้ย
อ๋อ ตอนที่มาชอบเนี่ยเรามีแฟนไหม
ไม่มีค่ะช่วงนั้นแตงโสดค่ะ
อ๋อโสดทำไมไม่หาแฟนล่ะครับอย่างเงี้ยเป็นหมอปวกเนี่ยจีบไหมเห็นอย่างงี้จีบไหม
ตกใจไม่ชินหน้าขอโทษที
ตกใจกันเอง
ไปแจงกูว่าไปนั่งแกไปนู่นดีกว่าไป
ตกใจขอโทษ
ตกใจอะไรนี่กำลังจะมาช่วยอยู่
คุณหนุ่มกรรเชียงนะจริง ๆ แล้วเรื่องที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าคุณแตงอ่ะเข้าไปที่วัดจะไปทำบุญจะไปถวายอะไรก็แล้ว แต่อันนี้ไม่รู้แต่ว่าไปยั่ว
อ่ะที่กระตุกเนี่ยเจอกับคุณแตงครั้งแรกและทำไมถึงประทับใจเขาอยากจะคุยกับเขาเพราะอะไร
วันนั้นเทศอยู่ใช่ไหม
เทศอยู่
เทศใช้คำคมอะไรนะ
ฟ้ามีฝนคนมีฝันฉันมีสิทธิ์มีความคิดแบบคลั่งไคล้จะขายฝันเราเล่นหน้ากล้องด้วยนะ เมื่อสังคมต้องล้มคลุกลุกเป็นควันคนขายฝันต้องฟันฝ่าอย่าหมดไฟนะโยมนะเจริญพร เขาเดินเข้ามายิ้มให้เรายักคิ้วด้วย
มาติดกันเทศให้เรา
อุ้ยแข็งปึงยันสะดือเลย
อะไรแข็ง
หน้าท้องผมต้องเจอผู้หญิงไม่ได้ไงเราเป็นผู้ชาย
ต้องเกรงไว้ แล้วแทนที่จะเข้าวัดแต่งตัวให้มิดชิ้นนะวันนั้นใส่เสื้อเอวลอยมานมกับแรดมานี่แหละ
ใช่
แล้วก็ไปถวายสังฆทาน
ก็มีนะเขาดันขึ้นอย่างนี้
ได้
เห็นเหมือนกันเหรอคะ
อันนั้น
เห็นด้วยเหรอคะ
โอ้โหหัวนม
คุณนักทายกครับ
ใหญ่ก็ลูกชิ้นเอ็นอีก
นักทายกครับอันนี้ผู้หญิงนะคุณอย่าพูดจาที่มันละลาบละล่วง
อันนี้ผมพูดเรื่องจริงไง
อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าเรื่องจริงครับว่า
ก็บอกให้มาพูดเรื่องจริง
ต้องให้เกียรติสุภาพสตรีด้วย
วันนั้นคุณไปวัดนี่วันนั้นคุณใส่นมลอยด้วยเหรอฮะ
เอวลอยเอวลอย
เอวลอยคุณกระตุกก็เลยเห็น
เห็นเนี่ยก็ล่องนม
เราก็เลย
แข็งปึ้งเลย ใจนี่แข็งมาก
ใจแข็งไว้ก่อน
ใจแข็งไว้ก่อนแบบ
ตาแข็งทุกอย่างแข็งหมดเลย
ตาก็แข็งโอ้โหอะไร
อ๋อนั่นก็คือเขาเรียกว่าจุดที่เริ่มต้นประทับใจเขาใช่ไหมครับ
ใช่แล้วใช่แล้วเห็นที่แรกนี้เลย
เพราะเราไม่เคยเจอ
เล่นหน้าแล้วเดี๋ยวเล่นให้บ่อยเล่นหน้านิดนึงครับ
ชอบเขาชอบเขาใช่ไหม
ชอบดิ
เราก็ไม่เคยเจอของแปลกอย่างนี้
อ้าวโห2 ปีเคยโดนอะไรที่ไหนล่ะ
คุณมัคคนายกก็เห็นเขา
ผมอยู่ทุกวันอยู่ข้างกายเขาทุกวัน
คุณก็เห็น
เห็นอยู่แต่ผมก็
ที่ไปวันแรกเลย
บอกว่าเอ๊ะทำไมเข้ามาแปลกๆนะผู้หญิงคนนี้มาไม่เหมือนกับคนอื่นเขาคนอื่นเขาก็ถวายอะไรเสร็จเขาก็กลับแล้ว อันนี้มาถวายสังฆทานเหมือนจะรอถวายพรหมจารีอีกไปสืบประวัติเขามา รู้สึกผู้หญิงคนนี้
ครับ
4 ขวบก็เสียตัวให้กับถั่วฝักยาวแล้ว เคยได้ยินข่าวมานะ
เป็นอย่างนั้นไหมฮะที่อันนี้ข่าวที่คุณให้จริงๆเนี่ย
พูดไปเลย
คุณไม่โกหกเลยใช่ไหมฮะ
จริงค่ะ
แล้วที่ได้ข่าวในควรสักกระเบือหายอยู่ไหนคุณเห็นไหม
อยู่บ้านนี่แหละค่ะพอดียืมพระไปยืมหลวงพี่ไปตำน้ำพริก
คุณหนุ่มครับ
ครับผม
อันนี้รายการที่อะไรครับ
โหนกระแฉค่
โอ้
โหน
ะ
กระแฉ
กะแฉครับผม
โอ้ย
ค่ะ
มีถั่วฝักยาวมีสักกระเบือด้วย
คุณเห็นเขาครั้งแรกคุณไม่รู้สึกว่าชอบเขาเลยฮะ
ก็มีอารมณ์นะเขามายั่วยั่วยั่วอยู่
โอ้ช่วงนี้นักกทายกไม่ค่อยเลือกเหรอ
ช่วงนี้มันหายาก
ผมไม่เลือกเลยใช่ไหม
ช่วงโควิดปิดหน้าปิดตามาก็ใส่แมสใส่อะไรก็ไม่เห็นแล้วก็ใส่แล้ว
ไม่ใช่เอาก่อนกระตุกแล้วเหรอ
ไม่เขา
ยังนะ
แค่ชอบเขาแค่ชอบ
ถวายอะไรเสร็จกลางคืนมาอีก
อุ้ย
เอานู่นเอานี่มาให้อีกรอบดึกมาอีก
ก็หลวงพี่เขาเรียกหลวงพี่เขาเรียก
กลางคืนมาด้วยเหรอ
มาผมดูตลอดดูเหตุการณ์ตลอด
อุ้ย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 กลางคืนอุ้ยอุ้ยกลางคืนก็มาด้วยเหรออุ้ย
ตกใจอะไรนักหนาเนี่ย
มากลางคืนด้วยไงอุ้ย
มาสิครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮียอะไรเรา
ผมตกใจไง
คุณหนุ่มอะไรเนี่ยคุณอุ้ยอุ้ยตลอดแล้วผมดูคุณเนี่ย
ทุกอย่างมีหลักฐานหมดคุณหนุ่มถ้ามาพูดลอยๆไม่ได้ผมก็รู้ว่าถ้าพูดอะไรไปต้องโดนฟ้อง
โอเคครับถูกต้องครับนี่คือถือว่าทำถูกต้องตามกฎหมายตามรายละเอียด
ทางพระกระตุกเนี่ยเป็นคนโทรชักชวนน้องเขา
ใช่แล้ว
ใช่
น้องเขาไม่อยากไปหรอกคุณ
มันจะเอาในเลยไม่ชวน
ชวน คุณกาตุกเนี่ยเขาชวนมาทำบุญแต่แตงจ้องจะชักเขาอยู่
ใช่
ชักอะไรฮะ
ชักอะไร
อ๋อชักพระวันนั้นเป็นนัดชักพระค่ะ
ไม่ได้ชักพระไอ้นี่พระชักอยู่เห็นแล้วเกรงไปทั้งตัวผมเห็น
กำลังจะบอกชักเบ้าใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
เอางี้เราเข้าใจเรา
น้องเขาเป็นไบโพล่าเขาจำอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นเขาโดนล่อลวงไป
เอ้ยนี่ไบโพล่าคนละองค์ ไบโพล่าพระนั่นน่ะ
องค์นี้แหละ
องค์นี้แหละน้องเขาเป็นไบโพล่าเขาพูดอยู่
อ๋อไบโพล่า
เนี่ย
บอกแล้วอย่าเล่นเยอะมึงอะเล่นเยอะมึงก็สับสน
มันมีใบกระท่อมด้วยไงเรื่องอ่ะ
แต่นี่คือเราถือว่าเป็นการที่มายั่ว
มายั่ว
มาอยู่
พระหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
ทำลายศาสนา
นะครับเดี๋ยวเราต้องฟังจากปากของเราว่าเขามายั่วจริงไหมนะท่านผู้ชมครับอันนี้เราจะฟังจากคนอื่นไม่ได้นะฮะคุณแตงจริงๆมายั่วพระจริงหรือเปล่า
อะไรที่เป็นความจริงพูดไปเลย
เสียใจไม่ต้องเสียใจฮะนี่เป็นรายการ
นี่เดี๋ยว
ที่ให้คุณ
มึงโบกมือเงี้ยเหมือนแพะยิ้มยังไงก็ไม่รู้นะ
เสียใจ
เสียใจก็ร้องไห้เลยไม่ต้องมาเดี๋ยวร้องเดี๋ยวไม่ร้อง
จริงๆหนูไม่ได้ยั่วอะไรนะคะหนูก็ใจบุญใจกุศล
นี่ครับ นี่ครับ ร้าน จูบิลี่ ไม่จะลืมครับช่อง ไลท์จูบิลี่ ไม่จะหนุกแน่ๆจะต้องครับจะแชร์ให้ผู้ใหญ่นะครับไลท์จูบิลี่ เย้